ใส่ชุดดีกว่า
ไปไหนคะ จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ
ไปเติมน้ำมันไปหาผู้ชาย
อุ้ย เนี่ยผู้ชาย
ให้ทุกคนดู
อุ๊ย ถากหญ้าเหนื่อยเหนื่อยไปหาผู้ชายเลยเหรอ ร้อนที่ตายห่า หนูใส่ชุดดู โอ้ย
ผู้บ่าวนัดไปกินข้าว
ไปสักทีเถิด เหม็นคน น้ำไม่อาบ โอ้ย ร้อน ถากหญ้ารอบเย็น ตอนเช้าถากไม่ได้ แดดร้อนมากเลย